สวัสดีครับวันนี้จักรวาล ชาแนล อยากนำเสนอเรื่องของความเสี่ยง นะ ซึ่งเมื่อก่อนจักรวาลเองก็เคยทำงานแบบ เสี่ยงๆแบบนี้มาก่อนนะ เพื่อนของจักรวาลเองปัจจุบันนี้ก็พิการ อยู่นะ เคยทาสี เป็นทั้งทาสี ตึกสูงถึงสิบชั้นนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นความเสี่ยงมากนะ ในสมัยก่อนที่จะทาสีเนี่ยต้องใช้น้ำฉีดแล้วก็ใช้แปรงถู นะ แต่สมัยนี้ ใช้เครื่อง ฉีดน้ำแรงดันสูง เพื่อฉีดพวกตะไคร่น้ำ ฝุ่นละอองต่างๆออกก่อนที่จะทาสี นะ ซึ่งเป็นการง่าย แต่นั่นแหละมันก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่ง ซึ่ง ชีวิตคนเราก็เลือกไม่ได้นะ คนเรามีความรู้น้อยก็ต้องทำงานที่เสี่ยง นะคนที่มีความรู้ก็ต้องทำงานดีๆหน่อย จะทำงานสำนักงาน นะเป็นข้าราชการเป็นพนักงานบริษัท หรืองานที่ไม่มีความเสี่ยง แต่ทีนี้ช่างทาสีนี่มีความเสี่ยงสูงมากนะ เกิดพลัดตกมาเวลาไหนก็ยังไม่รู้นะ คนที่เดือดร้อนก็คือมีลูกเมียที่บ้าน นะ ก็จำเป็น นะ เราเลือกเกิดไม่ได้ นะ เห็นได้ว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยมันมีความแรงมากนะ เนี่ย สามารถที่จะฉีดตะไคร่น้ำ นะฝุ่นละอองต่างๆอย่างง่ายดาย นะ เมื่อฉีดน้ำเสร็จแล้วปล่อยให้แห้งก่อน ไม่งั้นความชื้นเยอะๆทาสียาก นะสีมันจะ ปูดออกมาโดยเฉพาะบ้านที่ ก่ออิฐใหม่ๆและฉาบปูนใหม่นี่ถ้ารีบทาสี สีก็ไม่ทนไม่นาน นะ เพราะฉะนั้นต้องรอให้ปูนแห้งอีกสักห้าหกเดือนนะถึงจะทาสีถึงจะดีนะ ถ้าฉาบเสร็จปั๊บทาสีเลย นะสีก็จะปูดออกมาเพราะอะไรเพราะว่า น้ำที่อยู่ใน ผนังยังไม่แห้งมันก็ระเหยมันก็ดันสีออกมาทำให้สีปูดสีก็จะไม่ทนไม่ว่าสีจะมีคุณภาพดีสักเพียงใดก็ตามนะ แต่ถ้าก็ฝาผนังแห้งไว้นานแล้ว นะ ทาสีที่หลังก็จะทนกว่า ก็ได้เป็นสิบปีนะ แต่ถ้าฉาบเสร็จแล้วก็ทาเลย ก็ได้ ก็ไม่เกินห้าปีนะสีก็จะปูด ก็ต้องตามมาอีก อีกรอบนะ นะ สำหรับวันนี้จักรวาล ชาแนล ขอนำเสนอ อาชีพที่มีความเสี่ยงไว้เพียงแค่นี้ พอดี ช่างมาทำ ทาสีที่บ้านที่หอนะ ซึ่งมันเก่าแล้วนะ นะ วันนี้จักรวาล ชาแนล ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม หากท่านมีความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ อะไรก็ขอกรุณาคอมเมนต์ ได้ที่ด้านล่างของคลิปนี้ สำหรับวันนี้จักรวาลขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ